หลวงพ่อขาวอัครสาวกซ้ายขวาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะตลอดถึงบุรพาจารย์มีหลวงปู่มั่นหลวงปู่เหรียญแล้วก็องค์หลวงตาพระมหาบัวที่ท่านประดิษฐานอยู่ชั้นบนคอยต้อนรับ
เห็นไหมครับเก็บเลย มีอีกไหม มีอีกไหม ม้วนนี่ลูกม้วนที่ดีม้วน
บรรดาลูกหลาน นะหลวงปู่ก็คอยต้อนรับลูกหลานไปกราบ
อ่าเอาทางนู้นม้วนหมดแล้วเหรอ
มีคนกำลังม้วนอยู่อะ
ไปไหว้ขอศีลขอพรแต่ว่าถ้าอยู่ทางทิศตะวันออกจะเป็นองค์พระศิวลีนะเป็นหลวง
โอเค มีไหนไหมที่หนูอยู่
ต้องโดนแย่ง
ปู่
อ่าถ้าเขา
หมดเลย
หลวงปู่พระศิวลีนะเราก็ไปกราบขอพรจากท่านได้นะเป็นสิริเป็นมงคลแก่จิต
ทานแล้วโอเคไม่เป็นไร อ่า
โดนแย่งหมดเลย
แก่ใจของเรา
อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ
นะ
พี่ดี
ทางโรงการทางโรงครัวนะ
เอา เอาตังเอาตังไปใส่นี่ให้หน่อย
โรงครัวนะก็เหมือนกันนะโรงครัว
นี่ไงเอาตังในนี้
ก็ดูบรรดาพี่น้องให้เข้าแถวนะอย่างเก่าอย่างเดิมนะทำเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเราผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ไป ไปตู้ ระวังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงรอครับ
จากอาหารแต่ก็อิ่มนะครับ
อ่ารอ
วันนี้อาหารก็คงจะเพียงพอกันนะให้เราแบ่งปันไม่มีน้ำจิตน้ำใจ
นี่นี่ นี่ข้างนี่สอง
นำนำ
ต่อกันและกัน
นำนำ
เอาลูกหลาน วันนี้ไม่มีใครทำขนมไว้ให้ ใครนอกจะทำไม่ให้เนี่ยนะนะ
อ่าหนูไปใส่เสาหรือยังลูกพอไหม
ใครจะทำขนมไว้ให้ลูกหลานเนาะ
ไปใส่ไอ้นี้หรือยัง
ตรงนั้นใส่ไปแล้ว
ใส่แล้วใช่ไหมครับ
จะได้แบ่งปันให้ลูกให้หลาน
หรือจะใส่ให้หนูใส่อีก
ใส่อีกก็ได้ค่ะ
ได้มีข้าวต้มขนม
ใส่
ไป
เออ